สวัสดีท่านนายพลคิมจีซู
ว่าไง
แต่ผมมีเรื่องจะ เอ่อ สนทนาด้วย คงไม่เป็นการรบกวนกันไปนะ
ก็ได้ก็ปกติก็ไม่ได้ จะทำอะไรอยู่แล้ว ทีนี้ ท่านออกปูลุกไฮ มีอะไรมันไม่ ไม่ค่อยได้คุยกันนะเรา
อืม มีเซ่ไม่งั้นไม่มา แต่ว่านั่งดื่มคนเดียวอ่ะ เหงาไหม
ก็ปกติอยู่แล้ว
อืม อย่างนี้มันถึงจะคุยกันรู้เรื่อง เออ เขาว่าเบียร์ในทะเลทรายแห่งทุ่งกุลาเนี่ยนะ มันหายากเหลือเกิน นี่
มันมีมันมีค่ายิ่งกว่าน้ำหรือทองคำสินะ
ท่านนายพลคิมไปหามาได้ยังไงฮะ
โยว่าแต่หาเบียร์เลย
อ่า
การจะหาน้ำแข็ง มาแช่มัน ค่อนข้างยาก
สุดๆเลย
อืม
ถามจริงฮะ เบียร์นี่มันก็สะท้อนอำนาจของท่านแล้วนะ สามารถแบบเรียกฟ้าเรียกฝน เรียกเบียร์เรียกน้ำแข็งได้ ในทั่วทุ่งกุลาก็หาคนที่จะยิ่งใหญ่เท่าท่านได้ มันก็ยากแล้ว
มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
อืม แล้วท่านต้องการอะไร อยู่ดีๆเนี่ยกับผมก็ไม่มาหาท่านง่ายๆหรอก แต่ว่าได้ยินข่าวว่าท่านต้องการเจอตัว
อย่าไปสำคัญว่าตัวเองขนาดนั้น บางทีบางอย่างก็ อาจจะต้องอาศัย คนอย่าง ออกบูรุกไฮ บางเรื่องข้าก็ไม่ อยากจะไปออกตัวอะไรรุนแรงนะ มันมีหลายๆกลุ่ม ก็เท่าอย่างที่เห็น หลายๆอืม
เอางี้นะ เดี๋ยวข้าวิเคราะห์ให้
อืม
ตัวท่านเองอะ อยู่ใน เงาของท่านนายพลโฮมานานแล้ว ใช่หรือไม่ ท่านอยากที่จะเป็นคนปกครองเอง ใช่หรือไม่ ท่านเบื่อแล้ว เบื่อที่จะต้องมานั่งฟังคำสั่ง
มันก็ไม่ขนาดนั้นเพียงแต่บางสิ่งบางอย่างถ้ามัน ตัดสินใจเองได้มันจะดีกว่า
ฉะนั้นแล้ว ที่ท่านเรียกข้ามาเนี่ย
จริงๆคนอย่างนายพลโฮก็มีประโยชน์จะอยู่ก็อยู่ไป
แล้ว
ดูเหมือนการเจรจาครั้งนี้มันก็ ถ้าจะไปได้ แต่สิ่งที่ท่านคิดอะ ถ้ามันไม่มากพอ มันก็ไม่มีประโยชน์
ข้าขอคุยตรงๆเลยนะ
อืม
ท่านจะให้ข้ากำจัดใคร แต่ข้าขอบอกไว้ก่อนเลย ถ้าให้ข้าปะทะกับนายพลโฮตรงๆ ไม่ไหวว่ะ <laughs> รอบตัวนายพลโฮก็มีแต่นักฆ่า นักรบ ผู้มีประสบการณ์มาก ที่มาจากวันสิ้นโลกด้วยซ้ำบางคน
ข้าไม่ได้พูดว่าให้ไปกำจัดท่านคิดเอาเองหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
อืมมันก็ ถ้าทำอย่างนั้นได้มันก็ ถือว่าเป็นประโยชน์นะ คือก็ไม่ได้ร้องขอหรอกแต่ว่าเออ ทำให้ข้าฉุกคิด
<laughs> ค่าตอบแทนสูงนะท่านนะ เออ แต่ว่าถ้าให้ข้ากำจัดแขนขาของนายพลโฮ ทีละคนทีละคนน่ะ ข้าทำได้
ไม่ต้องรีบมันมันอยู่ใน list รายการอยู่แล้ว อยากจะ คุยกันอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่า
อื ม
เราไม่ได้สนิทกันก็ไม่รู้จะทำยังไง เราอาจจะเคยเป็นเพื่อน ตอนที่ สงครามก่อนวัน สงครามครั้งใหญ่อะแต่ อาจจะเคยคุยกันหรือเผินแต่ว่า พอมาถึงจุดนี้แล้วไม่รู้จะออกปากยังไงคุยกันมัน เข้าใจความลำบากใจของข้าไหม
เข้าใจ นั่นเป็นเพราะว่าท่านเนี่ย มัวแต่แบบ เขาเรียกว่าอะไรดี รักษาภาพไหม มัวแต่แบบ ไอ้ยท่าเยอะนะ ถ้าท่านคุยกับข้าตรงๆตั้งแต่แรกนะ ทุกอย่างก็จะไม่เป็นอย่างวันนี้ ท่านเป็นใหญ่ไปนานแล้ว ข้าเห็นท่านมานานแล้ว ข้าเห็นท่านตั้งแต่อยู่ในสนามรบ ท่านออกหน้า ท่านออกไปคนแรก ทุกคนตามตามท่าน ทุกคนตามท่าน ตายเป็นตาย ใช่ไหม ไม่เสียดายชีวิต ท่านควรจะเป็นผู้นำ ไม่ใช่นายพลโฮ ท่านควรจะเป็นคนที่ไปแย่งชิง จะได้สิทธิ์แย่งชิง บุตดา ลิตเติ้ล หรือลิตเติ้ลบุตดา
อืม
ท่านควรจะได้สิทธิ์นั้น ท่านควรจะเป็นคนที่รวบรวมแผ่นดินทั้งหมด ท่านควรจะเป็นคนที่ได้รับชื่อว่าเป็นผู้จบสงคราม
ท่านยังไม่
ใช่หรือไม่
ท่านยังไม่เข้าใจบางเรื่อง ไอ้ Little Buddha เนี่ย มันคือตัวปัญหา ท่านมองภาพออกแบบผิวเผิน ท่านไม่รู้หรือว่ากองกำลังที่มันพิทักษ์ Little Buddha มันถูกฝัง อย่างรากฝังลึกมาจาก ใครบางคนที่อยู่ ข้างกายนายพลโฮ
หึ มีผู้ที่สามารถติดต่อลิตเติ้ลบุดด้าได้อยู่ข้างกายนายพลโฮเลยหรือ
ไม่แน่ใจ แต่มาคุยกันก็ดีถึงแม้ว่าจะไม่แน่ใจ คิดว่าเร็วๆนี้ ถ้าได้คนอย่างออกโอรุกไฮเข้ามาร่วมด้วย คาดว่าน่าจะไม่ยากที่จะรู้เพราะ ข้าว่า ท่านน่าจะ มีสหาย ที่อยู่ในสายมืดหรืออะไรบางอย่างที่พอจะรู้อยู่
ท่านมั่นใจในข้อมูลของท่านขนาดไหน เพราะว่าถ้าหากว่า ท่าน นายพลโฮสามารถติดต่อกับลิตเติ้ลบุดด้าได้โดยตรงแล้ว ทำไมเขาไม่ทำการยึดอำนาจแสดงตัวตน เป็นผู้ปกครองโลกนี้ล่ะ ทำไมเขาถึงยังต้องเงียบอยู่ ท่านมั่นใจได้อย่างไรว่าเรื่องที่ท่านรับรู้มาเป็นเรื่องจริง เพราะถ้าหากว่าท่านชิงลิตเติ้ลบุดด้ามาได้ นั่นคือท่านเป็นผู้ปกครองโลกใช่ไหม
ท่านก็รู้ในกลุ่มเราอะ มันมีคนหลากหลาย
อืม
แม้กระทั่งตัวของออกอุรุไฮผู้มีชื่อเสียง แต่วันนี้ ได้มาคุยกันแบบ ประจันหน้ากันแล้วเนี่ย โดยที่ลูกน้องของข้าก็ไม่ได้อยู่ด้วย แสดงว่า ข้าหละหลวมหรือเปล่า
ไม่ ข้าชอบท่านนะ ท่านแสดงความจริงใจแบบนี้ คือแม่
ท่านก็รู้ว่าข้าไม่เคยไว้ใจใคร
ถ้าข้าจะฆ่าท่านนะตอนนี้ก็เป็นเรื่องง่าย แต่ก็ไม่รู้ว่าฆ่าท่านแล้วข้าจะได้อะไร <laughs> ข้าก็เป็นแค่โจรสลัดทะเลทราย <laughs> ฆ่าท่านก็ยศข้าก็ไม่ได้ขึ้น ข้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ท่านนายพลโฮ หรือใครทั้งนั้น หรือยังวอริเออร์ หรือใดๆทั้งนั้น หรือนายพลอมาเกดดอน ข้าก็ไม่ได้ขึ้น
ข้าน่ะชอบใจตรงนี้ มันเป็นคำขู่ที่ข้ารู้สึกสะท้านนะ
แต่สิ่งที่ข้าชอบท่านเลย
อืม
คือความทะเยอทะยาน ข้าพร้อมจะตอบสนองท่าน และรับบัญชาการทุกอย่าง เนื่องจากว่ามันสนุกสะใจข้ายิ่งนัก <laughs> เออ
ข้าประเมินท่านไว้ ต่ำหรือสูงเกินไปก็ไม่รู้ แต่เท่าที่สนทนากัน ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ เหมือนเหมือนประเมินไม่ได้ว่า ท่านต้องการอะไรกันแน่
ถ้าประเมินข้าได้ป่านนี้ข้าก็ไม่อยู่ถึงวันนี้แล้ว <laughs>
เออ
เอาว่า ท่านพร้อมจะลง ร่วมหอลงโลงกับข้าหรือยัง ข้าอยากจะสนุกซะเหลือเกิน กิจกรรมนี้แหม ภารกิจนี้
ดูแล้วท่าน
<laughs> อืม
ข้าอาจจะคิดถูกหรือคิดผิดที่ได้คุยกับท่านวันนี้
อืม
แต่ว่า มันตอกย้ำ ความชัดเจนในข้าบางอย่าง บางทีข้าก็อาจจะไม่ต้องไปสนใจใครก็ได้ที่มันอยู่ อาจจะใกล้ชิด หรืออาจจะมี ดูแล้วฉากหน้ามีอิทธิพลสูง หรือฉากหน้าดูหวังดีหรืออะไรก็แล้วแต่ ข้ามีความรู้สึกว่ามีเซนส์บางอย่างที่ทำให้เราได้คุยกัน
ท่านอย่าคิดมาก ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง
อืม ในขณะที่ท่านไม่เคยนิ่งเลยใช่ไหม ข้าจะไว้ใจท่านได้ยังไงเนี่ย
มันต้องสับขาหลอกกันเป็น
โอ้
ท่านหวังสูง
อืม
การลงทุนมันก็ต้องสูง
อืม
ฉะนั้น ท่านถามใจดูมั่นใจไหม
ถ้างั้นสิ่งที่พูดมาก็ถามว่า ถ้างานนี้สำเร็จ ไม่มีอะไรที่จะเป็นหลักประกันได้เลยว่าท่านจะพอใจในผลตอบแทน ข้าพอรู้
ทุกอย่างอยู่บนความเสี่ยง ข้าอยู่ในทะเลทราย
เออ
อันที่หาความมั่นคงมิได้
เออ
ทุกเสี้ยววินาทีท่านก็รู้ มันพร้อมจะกลืนกินร่างเราชีวิตเราจิตวิญญาณของเรา ทะเลทรายมันพร้อมจะดูดน้ำดูดวิญญาณ ดูดเลือดดูดเนื้อ ดูดทุกอย่าง แล้วท่านจะมาคิดกังวลสิ่งใด เมื่อร่วมทางกับข้า
ข้าแค่ ข้าแค่ต้องการความชัดเจน
ความชัดเจนนั้นมันอยู่ที่ท่านเอง ท่านมั่นใจไหม ข้าให้เวลาคิดสิบวินาที สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ข้าถือว่าท่านให้สัญญาแล้วนะ เข้าใจใช่ไหม ชอบ สัญญาแล้วนะ
<laughs>
พรุ่งนี้เช้า กองทัพข้าจะ ออกเดินทาง แล้วเราจะไป อัญเชิญลิตเติ้ลบุดดาด้วยกัน
เดี๋ยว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  ไม่ได้หมายความว่าให้ไปพรุ่งนี้
หืม
ไปวันนี้เลย
บ้า ถูกใจข้ายิ่งนัก
<laughs>
เฮ้ย เตรียมทัพ อีกห้านาทีออกเดินทางไป